Facebook Page Ver.Smartphone ตอนที่ 40 สอนวิธียกเลิกการเชื่อมต่อบัญชี Instagram บนแฟนเพจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT 25 ชั่วโมง ผมไพ่นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาต่อจากคลิปที่ตอนที่ 28 นะฮะ ซึ่งสอนการเชื่อมต่อแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะสอนยกเลิกนั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนนี้นะครับ จะมี playlist นะครับ สอน How to Pro PC Series นะครับ Facebook Series นะครับ จัดเต็มนะครับ Line Official Account Series นะครับ กว่า 80 ตอนนะฮะ YouTube Series แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายนะครับ โอเค ก็เปิด Facebook ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกแฟนเพจนะครับที่เราต้องการยกเลิก Instagram นั่นเองนะครับ จากนั้นแท็บไปนะครับคำว่าเพิ่มเติมนะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าต่าง Option นะครับ เราเลือกมานะครับ ด้านล่างได้เลยนะครับ ให้เราไปเลือกคำว่าการตั้งค่าที่เป็นรูปเฟืองครับ ด้านกลางจอล่างๆนะครับ กดเข้าไปฮะ จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ คือโหมดของการตั้งค่านั่นเอง ให้เราสังเกตนะครับคำว่า Instagram นะครับ จะอยู่กลางจอนะ กดเข้าไปฮะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ คือการเชื่อมต่อนะครับ Instagram นะครับ ให้เราสังเกตด้านล่างนะครับ ของจอนะครับ จะมีคำว่ายกเลิกการเชื่อมต่อนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีนะครับหน้าต่างเมนูนะครับ ตามนี้เลย เราสามารถกดนะครับยกเลิกการเชื่อมต่อบัญชีด้านล่างได้เลยนะครับ ก็กดเข้าไปสำหรับคนที่จะยกเลิกนะจ๊ะ แต่ผมไม่ยกเลิกนะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะฮะ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ